ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่อัปเดตเหตุการณ์ตื่นเต้นระทึกในสถานีรถไฟเชียงใหม่ครับช่วงรุ่งเช้ามีหลวงตารูปหนึ่งตอนแรกท่านนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวยาวๆแบบนี้แต่สักพักหนึ่งฮะท่านเหมือนกับเป็นลมหมดสติหรือเปล่าไม่รู้ว่ากลิ้งตกลงไปที่พื้นข้างล่างนี่คือภาพตอนแรกครับหลังจากที่หลวงตาเนี่ยเดินทางมากับขบวนรถไฟกรุงเทพเชียงใหม่ก็ไม่มั่นใจนะครับว่าท่านขึ้นมาจากกรุงเทพหรือเปล่าหรือว่ามาขึ้นระหว่างทางพอมาถึงที่สถานีรถไฟเชียงใหม่ประมาณสักตีสี่กว่าตอนแรกท่านนั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วท่านก็เหมือนกับจะหมดสติฮะหมดแรงฟุบลงไปแล้วก็กลิ้งตกลงไปที่พื้นข้างล่างแบบนี้นะครับทันใดนั้นครับเนี่ยฮะรปภ.ชาวบ้านตำรวจสุนัขตำรวจพากันมาช่วยเหลือกันเอายาดมให้กับหลวงตาได้ดมครับจนหลวงตาเนี่ย เริ่มมีสติแล้วพอฟื้นขึ้นมาแต่ยังงงๆอยู่ก็เลยรีบเรียกรถพยาบาลพาหลวงตาส่งหาคุณหมอทันทีครับถึงมือคุณหมอแล้วจะได้รีบรักษาแล้วก็ตรวจอาการอย่างละเอียดต่อไปนะฮะ เหตุการณ์นี้ครับรปภ.ที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยกำลังช่วยดูแลความเรียบร้อยให้กับผู้โดยสารที่สถานีรถไฟเชียงใหม่ แล้วพอตีสี่กว่ารถไฟมาถึงก็เห็นว่าหลวงตาก็นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะแต่ท่านมาเป็นลมตอนเกือบจะ6 โมงเช้านี่คือรปภ.ที่เขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เร่งช่วยเหลือเรียกรถพยาบาลครับ ตอนนี้อาการหลวงตาก็เดี๋ยวให้คุณหมอเขาตรวจดูแลเพิ่มเติมแต่หลวงตารูปดังกล่าวเนี่ยใครจะไปคิดล่ะครับว่ามีข้อมูลบอกว่าคืออดีตสามล้อถูกหวย ในเพลินครับคนตาคลีนครสวรรค์ชีวิตยิ่งกว่าละครโตมาในครอบครัวที่ยากจนหลังจากนั้นต้องไปอยู่กับแม่บุญธรรมนี่นะฮะจากคนตาคลีนครสวรรค์ต้องไปอยู่กับแม่บุญธรรมอีกจากอีกที่หนึ่งต่างจังหวัดแล้วต่อมาติดคุก5 ปีออกมาเสร็จปั๊บแม่บอกให้บวชบวชได้3 พรรษาย้ายอยู่ชัยนาทแล้วไปซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่1 6 ล้านพอถูกรางวัลญาติเยอะญาติแยะไปหมดเลยครับก็แจกจ่ายเงินซื้อรถ เปิดร้านขายของให้พ่อแม่บุญธรรมซื้อรถบรรทุกแล้วก็ซื้อบ้านหลังจากนั้นก็มีคนมาหยิบยืมเงินจนกระทั่งเงินหมดฮะ ก็เลยไปถีบสามล้อแล้วก็ขายลอตเตอรี่แต่อาจจะไม่ไหวก็เลยกลับมาบวชอีกครั้งเนี่ยครับชีวิตยิ่งกว่าละครอ้าวขอให้รักษาสุขภาพและหายไวๆครับ